อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาขายยางนะนี่นี่ลานลานยางเสี่ยมวลนี่ ดูโคตรยางนะครับนี่ โคตรยางนู่น ไม่ใช่ธรรมดา นู่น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  แต่ละก้อน หนักหกกิโล ห้ากิโลก็มีครับเจ็ดกิโลยังมีนะ อืมอืม ไม่มีสวนยางที่ไหนแล้วมีขนาดนี้แม่นบ่มวล
แมนครับแมน
อันนี้ของจริงบ่
ของจริงครับ
ของจริง ดูดูพี่น้องครับดูไม่ใช่ธรรมดา ดูไม่ใช่ธรรมดาครับไม่ใช่ธรรมดา นี่นี่นี่โอ้โห
ออก ยูทูบ ได้หมด
ออกนี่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 ไม่ใช่ธรรมดาครับไม่ใช่ธรรมดาอืม ก้อนละหกกิโลก้อนละห้ากิโลก้อนละเจ็ดกิโลก็มีครับนะ ไม่ใช่ธรรมดา อืม นู่น ว่าไงครับหนักหนักหรือไม่หนัก
ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนขึ้นยางมานานแล้วนี่มีเห็นขนาดนี้ไหม
หาก็เคยเห็นนี่แหละแต่เกิดมาต้องพ่อท้องแม่นี่
ครั้ง เสี่ยมวลเนี่ยเคยเห็นอยู่บ่แบบเคยเห็นไหม
เคยครับ
ไม่เคยเห็นครับ
ครั้งแรกครับ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซเอ็มเด้อนี่ ไม่ใช่ธรรมดานี่นู่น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 โอ้โห
ยางใหญ่กว่านี้
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนาะ
ครับ
ซื้อยางมา สามสิบปีแล้ว เพิ่งเห็น เป็นครั้งแรกจะสัมภาษณ์ เจซื้อยางนะครับหนูชื่อ
เจเปิ้ลค่ะ
พอใจไหม
พอใจมากค่ะ
แล้วหนูซื้อยางมานานแล้วเคยเห็นยางออกขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
พอใจใช่ไหม
Number one ค่ะ
ว่าครับว่าไงนะ
Number one
Number one ครับอ่านี่พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับนี่นี่เจเปิ้ลรับซื้อยางแบบไม่เคยเห็นเปอร์เซ็นต์ยางดีไหม
ดีมากค่ะ
โอ้โหนี่จำไว้นะครับจำไว้จำไว้ นี่นี่โน่นโน่นโน่นไปแล้วโน่น พอแล้วได้การเนี่ยบ่
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นคู่น้อยเลยเนาะ
ครับเริ่มเป็นคู่น้อยนะครับ เพราะว่า
อีกหน่อยอีกหน่อยเป็นคู่ปูนเลยเฮ้ย
คู่คู่ปูนนี่พุ่นครับโคกปูนโคกปูน
มีมีคู่ปูนกันมีแล้วบ่
มีแล้วครับ
เออเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งมันเริ่มมีเป็นคู่ถังแล้วเนาะ
ครับเพราะใส่
เออ
สองสองลิตรนี่มันล้นล้นทิมครับ
เออ มันล้นทีมแล้วใส่คู่ถัง
ครับ
ไอ้ ใส่ขี้งัวขุนนะบ่
สีว่าคุณครับกับพ่นน้ำมัก
อืม พ่นน้ำหมัก อี เอ็ม เนาะ
เอ็มสูตรผู้ใช้เอ็ม
เริ่มเห็นผลแล้วแม่นบ่โอ้โห
เพิ่งจะพ่นปีนี้นะครับพ่นจริง
พ่นปีนี้เห็นผลแล้วนะ พอว่ายังไงอ่ะพอสมบูรณ์เจ้าของสวนว่าไง
มันจะก็ดี
งงไหมบ่
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อแต่มาเห็นแล้วก็เชื่อไปก่อน
อ่านี่นี่
แสดงว่ามันมัน
นี่เจ้าของสวน
เออมันทำได้ดีได้
อันนี้คนกรีดนี่อันนั้นเจ้าตำรับนี่ตาเซินนี่